ข้าคือลูกชาวนา ทั้งวิญญาข้าติดดิน ปลูกข้าวให้คนกิน แต่รากเหงา มาเนา นาน ปู่ย่าจนแม่พ่อ บอกเคยท้อ ทุกทนทาน ถ่ายทอดสู่ลูกหลาน หลังสู่ฟ้า หน้าสู่ดิน ของเขียวที่เกี่ยวรวงเหงื่อไหลรวง จนชาชิน ตำนานไม่สูญสิ้น สืบสายเลือดชาวนาไทย แม่ข้าลูกชาวนา สำนึกข้า ไม่เคยอาย ขอสู้ไม่ไปไหน เพื่อถิ่นฐานบ้านเกิดตน
บัณฑิตในโครงการสำนึกรักบ้านเกิด สายเลือดชาวนา คืนกลับสู่มาตุภูมิ เพื่อร่วมมือกับกลุ่มเกษตรกรและดีแทคสร้างระบบโรงสีชาวนาสมบูรณ์แบบตามรอยทฤษฎีใหม่ขั้นที่สาม